เรา ได้รับเกียรติจาก ท่านเกรียงไกรรัตนะปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงรักษาการปลัดอำเภออาวุโส รักษาราชการแทนในอำเภอบ้านผือให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้นะครับได้เรียนแนะนำท่านให้เป็นที่รู้จักประสานงานจากท่านกิติคุณคนบุญนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมงซึ่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านผือนะครับ ภายหลังจากนี้นะครับที่ประชุมพร้อมนะครับใครขอเรียนเชิญท่านเกรียงไกรรัตนะปลัดอำเภอ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สังฆังนะมามิ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านผือกล่าวรายงานครับ
เรียนท่านเกรียงไกรรัตนะ ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง รักษา การปลัดอำเภออาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านผือ กับผมนายกิติคุณคนบุญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยประมง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านผือ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ในมิติทางศาสนา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในมิติทางศาสนา เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประจำปีงบประมาณเปลี่ยนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลัก เป็นคนดีของสังคม เป็นคนที่มีคุณภาพ รู้จักพึ่งตนเอง คิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น ประกอบกับเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าต่อแผ่นดิน มีความเป็นอยู่ที่พอเพียงเจริญรอยตามพระยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จ สภาวัฒนธรรม จังหวัดอุดรธานี บ้านผือได้ตระหนักถึงปัญหา และเป็นความสำคัญ และเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน ซึ่งกำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนทรัพยากรบุคคลที่สำคัญ อันจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต และเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในการอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัย จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น การอบรมในครั้งนี้ได้รับความสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และโรงเรียนหนองหัวคูรวมประชานุเคราะห์ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่รวมทั้งให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม จำนวน หนึ่งร้อย คน เห็นควรได้รับการขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้เปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในมิติทางศาสนา เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
เรียน เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง ท่าน
ที่ขาดจะไม่ได้ก็คือ
เป็นในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านผือ
ท่านสุวินีเหลืองสำราญ
ท่าน
มีหน้าที่
ดร ธิดาวันนาคศรีนะครับ
ที่จะดำเนินงานตามนโยบายของ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคูประชานุเคราะห์ท่านผู้บริหาร
กระทรวงวัฒนธรรม
ท่าน
แล้วก็
ทำงาน
เรียนของ
ทั้งสามตำบล
โรงเรียนหนองคูปวงประชานุเคราะห์ ทั้งม สาม ม สี่ แล้วก็ม ห้า ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ผู้เข้ารับการอบรมตามโครงการอบรมจริยธรรมคุณธรรม เพื่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยใช้มิติทาง รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เดินทางมาที่โรงเรียนหนองคูปวงประชานุเคราะห์ อีกครั้งหนึ่ง เพราะหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็ได้มาประสานงานทำงานร่วมกับทางคณะครูบาอาจารย์ ได้รับความมือความร่วมมือร่วมไม้จากทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็นักเรียนลูกๆหลานๆที่ได้มีโอกาสมาพบปะ มาพูดคุย ในฐานะ มาทำหน้าที่เปิดการฝึกอบรมโครงการดีๆแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วท่าน นายอำเภอบ้านผือนะครับพ่อบ้านพ่อเมืองของเรา กำหนดว่าจะมาพอดีมีประชุมประจำเดือนของหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ประชุมนายอำเภอ ทั้งยี่สิบอำเภอของจังหวัดอุดรธานีในวันนี้นะครับ
ขอเรียนทางท่าน ผู้อำนวยการ โรงเรียนหนองหัวคู ปวงประชานุเคราะห์ ท่านรองผู้อำนวยการ ท่าน คณะกรรมการ สภาวัฒนธรรม อำเภอบ้านผือ นะครับแล้วก็ บุคลากรทางการศึกษา ลูกๆนักเรียน ทั้งชายแล้วก็หญิง ของโรงเรียนหนองหัวคูปวงประชานุเคราะห์ เห็นท่านประธานเขาบอกว่าในเขตสิบ ของมัธยมเนี่ย ของอำเภอบ้านผือของเราเนี่ยมีหลายแห่ง แต่ที่โชคดี กว่า กว่าเพื่อน ก็คือโรงเรียนหนองหัวคู ปวงประชานุเคราะห์นะครับ ผมเห็น มองไปเห็นรูปที่ใส่ผ้าครอบศีรษะมีอยู่คนหนึ่ง อิสลามใช่ไหม ใช่ไหมลูก มีกี่คนที่นี่มีกี่คน สองนะ นะครับ เยาวชนชาติไทยของเราเนี่ยคนเราเนี่ยเราไม่ได้เลือกว่าศาสนาไหน ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิก อะไรต่างๆสี่ห้าศาสนาที่มาขยายอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยของเราณปัจจุบัน เราถือว่าทุกคนที่เกิดในผืนแผ่นดินนี้แล้วก็อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทแล้วเจออีกแล้วในหัวข้อคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย เอออาจารย์ทางด้านฝ่ายปกครองก็ดีอาจารย์ทางชมรมพุทธศาสตร์หรืออะไรก็ดีเนี่ยที่ท่านได้จบพุทธศาสตร์บัณฑิตมาเนี่ย นะครับหรือใครก็ตามหรือพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาหาพวกเราเนี่ยเดินมาหาพวกเราเนี่ยบางคนก็จะตั้งข้อ
มามกาติ โนพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพาน ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง
ตบมืออ่ะโอ้ยขอโทษ นักข่าวเนี่ยมาไทยเอาพวงงามเนี่ย ง่ายพะนะแถมอีกตั้งหาก เอาใหม่เอาใหม่ step ที่หนึ่งเตรียมตับตับมือมือตับตับมือ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวไปท่อนให้งับให้มางับมือ เตรียมเตรียมเตรียมเอามือเอามือจุก เอามือกอดกันไว้ เตรียมเตรียมเตรียม เงียบนะคะเงียบถ้างั้นจะไม่ได้ยินว่าหมอสั่งว่าอย่างไรอ่าเตรียมพา ท่าน อ่าฟังฟังอันนี้ตัวอย่าง
มากนะคะ คู่หูดูโอเนาะไปไซกันไปน้ำกัน นะคะเรียนท่านผอแล้วก็ประธาน สภาวัฒนธรรมนะคะที่น่ารักนะคะแล้วก็คณาจารย์แล้วก็น้องๆเป็นทางการจักน้อย เอ อี ซี นั่นนี่พูดภาษา เอ ซี นั่นนี่โอเคไหมคะ เริ่มนะคะเนาะเข้าสีเอากันห้ามเด็ก
นะคะซึ่งในห้องนี้อาจจะมีผู้ติดเชื้อ อยู่หนึ่งคน นะคะอาจจะเป็นใครหรือไม่ไม่รู้ถ้าจะรู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่ต้องไปทำยังไงคะ ต้องไปทำอะไรถึงจะรู้ ตรวจเลือดมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดโดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยเสี่ยงไหมคะ เสี่ยงมีใครว่าไม่เสี่ยงบ้าง อ่าเชื้อเชื้ออยู่ไหนคะปริมาณของเชื้ออยู่ใน น้ำอสุจิ น้ำ ช่องคลอด ปริมาณคุณภาพ สดๆใหม่ๆนะคะแล้วก็มีช่องทางด้วยทีนี้ การรับเลือดที่มีเชื้อ เอช ไอ วี เสี่ยงไหมคะ เสี่ยงเพราะเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ใน ในเลือด และคุณภาพก็ สดๆใหม่ๆช่องทางมีไหมคะ มีเข้าเข้าเลือดให้เราใช่ไหมเข้าเลือดให้เรามีคนสงสัยไหมคะว่า แล้วเรารับเลือดเนี่ย เขาตรวจเลือด ที่จะเอามาให้เราก่อนหรือยัง สงสัยไหมคะ เออคือบ่ถาม อืม